มาทางนี้ มาทางนี้ ถ่ายคนเลย สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการถอดฝา <coughs> อ่าฝาประตูครับผมของเชฟโรเลต แคปติว่าครับผม เราจะมาเปลี่ยนมือเปิดครับผม ก็ขั้นตอนแรกเราจะถอดพลาสติกตรงนี้ออกก่อนครับผม แล้วก็พลาสติกตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตหนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับผม ขันน็อตสามตัวออกน็อตไขควงนะแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับผม ข้างในจะมีสายสลิงอยู่ครับผมต้องระวังเดี๋ยวมันจะหักนะครับผม แล้วก็ถอด อสายสีขาวอยู่ด้านบนนะครับผม สายสีขาวอยู่ด้านบน สายสีดำอยู่ด้านล่าง เอ่อ นี่เราจะมองเห็นเลยเนี่ย พอดี เอ่อ เดี๋ยวแล้วก็ถอดปลั๊กออก ไปจับนะ ไหนดูตรงไหน ที่บีบเขาอยู่ตรงไหน โอ้ นะจับไว้กันนะ ไม่มีที่บีบครับผมให้เรา งัดตรงนี้ขึ้น งัดตรงนี้ขึ้นแทนครับผมไม่มีที่บีบ อ่ะทีนี้ด้านล่าง ยกขึ้นนะ อ่าด้านล่างที่บีบง่ายหน่อย แต่ว่าบีบไม่ถนัด อ่ะไป เอ้า หลุดมาหมดเลย อื้อเดี๋ยวทิ่มกันไหมเนี่ย เราเสียบไว้ก่อนนะ โอเค มันหักเข้าไปข้างในครับผม เราต้องการตัวมันออกมาด้วยครับผม จริงแล้วคัตเตอร์มาตัดก็ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราแหวกเอา แหวกเอา ไหนเอามันอยู่ตรงไหน ตรงนี้
อืม
มองเห็นแล้ว ใช่ ตัวพลาสติกมัน มันหักไปอยู่ไหนไม่รู้ แล้วก็เลย มาตามหาตัวพลาสติกด้วยครับผม ไม่งั้นนะครับ มันจะเสียงดังก้องแก้งก้องแก้งนะครับผม
ติดเสื้อ
ตรงนี้ ออกเปื้อนแล้ว นี่ให้เปื้อน เจอตัวไหม ตัวไหม ตัวนี้ นี่ไงเจอตัวแล้ว นี่ นะครับผม ถ้าเราไม่ถอดตรงนี้ เราก็แค่ถอดตรงนี้ออกก็ได้ แต่ว่า มันมันจะยากครับผม อันนี้มันจะยากมันมันเป็นฝั่งขวา มันจะต้องมีการใส่ ตัวเปิดประตูด้วย เออไม่ต้องเฮ้ยเราเปลี่ยนแค่มือเปิดนี่เรา เราเปลี่ยนแค่มือเปิดเราไม่ต้องถอดครับผมแล้วก็ ก็แค่ เออ ต้องถอด ต้องถอดเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าติดนี่นอกจากว่าหักนี่ออกแล้วก็ดึงออกได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกก่อน
ได้ไหม
ได้ ตัวส้มถอดยากเดี๋ยวนะ จะถอดพลาสติกตัวส้มออกไม่ได้มันถอดยาก เรางัดเข้า เราต้องค่อยๆงัดครับผมเดี๋ยวหัก ได้แล้ว เนี่ย เราต้องถอด ออกจากพลาสติกตัวนี้ เสร็จแล้ว เราดูตรงนี้ครับผม จะติด อ่ะตัวไปไหนเนี่ย นี่ โอ้แต่ นี่พอดีเป๊ะเลย โอ้คุณน้อง น่าซ่อมได้อยู่ แต่ไม่ได้เอาไว้ก่อน ครับ เนี่ยพอดีเป๊ะเลย <coughs> อันนี้เราของใหม่มาดูอ่ะเรามาเทียบกันคุณน้อง ยางดำยางดำโอเคเหมือนกันเลย อ่ะทีนี้เราจะใส่เข้าไปครับผมเวลาใส่ก็ ใส่เข้าไป yes
มันจะทนไหมอะดูเหมือนจะหักอยู่นะเนี่ย
อืมจนดิ
เอาแม่มัน มัน ไม่น่าจะทน
โอ้
รู้ไหม
แถวนี้พลาสติก
เหรอ
จะ ดีกว่าอันนี้อีก พลาสติกดูแข็งแรงดี เราก็มาใส่กันตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวอ้อมดึงให้พี่หน่อย ดึง แล้วเราก็จับปลั๊กเสียบครับผมทวนนะครับผมหนึ่งสองสามสี่โอเคเสียบครบทุกปลั๊ก ปลั๊กแล้วครับผมแล้วก็ มาเทียบ ดันให้สุดเลยมาเทียบผ้าเข้าตรงนี้ครับผม ใส่หัวลูกตุ้มก่อนครับผมแล้วก็ ค่อยดันล็อก ขาวอยู่บนดำอยู่ล่างอ่ะหลุดซะแล้ว ดันล็อกครับผม กดลง
ไม่ได้วิ่งมาเหรอ
วิ่งเสร็จแล้วมั้งเขาเลิกเร็ว แล้วก็ขันน็อตเลยครับผม เสร็จปิดฝานะครับผมนี่จะมีเดือยด้านล่าง ง้างมาหน่อย เออแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด นะครับผมเราลืมเปิดด้านใน เดี๋ยวพี่จะเปิดด้านในไหม ผิดพลาดอะไรหรือเปล่า โอ เค
อืมคะ
อ่า ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว เรียบร้อยครับผมก็เป็นการ ถอดเปลี่ยนมือเปิดครับผมของ เชฟโรเลต แคปติว่า นะครับผมก็มีขั้นตอนประมาณนี้ครับผมน้องๆสามารถ ทำตามขั้นตอนแซนโต้ได้เลยนะครับผมก็ ไม่ยากครับผมแต่ว่าต้องระวังเรื่อง อุปกรณ์นะครับผมตัวที่เราถอดตัวใกล้เคียงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกหักนะครับผมต้องระวังนะครับผม กดไลค์กดแชร์แซนโต้ด้วยนะครับแซนโต้ช็อปขอบคุณครับ